ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โดนัท ชาแนล นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมา ลองตกปลากันนะครับ มาตกปลากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาช่วงประมาณบ่าย บ่ายบ่ายสอง บ่ายหนึ่งบ่ายสองนะครับ มาในชุดนี่ครับ ป้องกันโรคโควิดนะครับ ช่วงนี้โรคโควิดกำลังมาแรงนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาตก ตกปลาช่อนนะครับ นี่ครับหมาย หมายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หมายธรรมชาติครับ ขี่รถมาครับ ข้างทาง บนเขานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตากนะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลอง เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อ เท็กซัสนะครับ เท็กซัส วันนี้เราจะมาลองกันนะครับ แดดร้อนครับ แดดค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ นี่นะครับ เราจะลองใช้เหยื่อตัวนี้นะครับ จะลองดูครับ ว่าจะมีผลงานหรือไม่ นี่ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือไม่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ คันวีว่านะครับ คันวีว่าคันเก่าแล้ว นี่ครับ คันวีว่า นี่ครับ นี่ครับปลาจิบอยู่ข้างหลังนี่ครับ ปลาจิบอยู่ข้างหลังเลยไปเดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูครับ นี่ครับเหยื่อ ไปครับ เออ ครับ วันนี้ก็น่าจะคงพอแค่นี้ก่อนแล้วครับ พอดีหิวข้าวซะแล้วครับ ก็วันนี้ก็ มาได้ประมาณสองชั่วโมงครับ ก็ ไม่ได้ปลานะครับ ไม่ได้ปลา ร้อนแล้วครับ มา ช่วงบ่ายแดดร้อนมากครับ ก็ลองเปลี่ยนมาใช้กบยางมั่งอะไรมั่งก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตกปลาให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ